ไอ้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  ไอ้แพทออกมาก่อนแพท ไอ้แพทออกมาก่อน ไอ้แพท ทำไมไม่ล็อกกุญแจมือเขาล่ะเขามาตีพวกเราก่อนน่ะ ไม่ทำไมไม่เอากุญแจล็อกมือเขาล่ะ เขาตีนักศึกษาก่อนน่ะ ทำไมตำรวจไม่จับเขาอ่ะ
ใส่เสื้ออย่างดีเลยโหยน่าสรรเสริญจังเลย เก่งจังเลย
เฮ้ยทำไมตำรวจวิ่งไล่แล้วไม่จับ
แน่จริงพวกมึงย้ายไปอนุสาวรีย์นั่นป่ะไปเจอพวกนู้นอนุสาวรีย์นั่นป่ะ
เขาอ่ะ พี่เขาวิ่งทำร้ายทำไมพี่ไม่จับเขาล่ะคะ เออเขาวิ่งตีเขา
เขาก็ใส่เสื้อสีเหลือง
วิ่งตีเขาวิ่งตีน้องๆอ่ะ
ว่า
ทำไมไม่จับเขาอ่ะ
ใส่เสื้อเหลืองอ่ะจับไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะเขาวิ่งตีเห็นอยู่เลย
รับใช้
โอ้โห
รับใช้ประชาชนดิ
ตายเลยเขาวิ่งตีคนไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
ภาษีก็ประชาชน
ทำไมพี่ไม่จับเขาอ่ะ
เล็กเด็ก
โอ้ไปตีเด็กได้ยังไงอ่ะมันใส่เสื้อเหลืองแล้วจับตีไม่ได้หรือไง
เด็กใส่ชุดอยู่ว่าไล่เขายังหมูยังหมาเลย
เอ้ยไม่ใช่มันใส่ชุดเหลืองแล้วตีไม่ได้จับไม่ได้ใช่ไหม
สัตว์ เนี่ยตำรวจ เด็กต้อง
เออแน่จริงมึงย้ายไปเลยอนุสาวรีย์ชัยโน่นคนที่มีคนเยอะๆมึงอย่ามาลาม เฮ้ยตีนักศึกษาคนที่เขายืนมือเปล่า
ทำอวดเก่งเมื่อกี้ไม่เห็นนะถ้าเห็น